สวัสดีค่ะ Kru.Jicksawww นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในหัวข้อรูปสามเหลี่ยมเรื่องความยาวรอบรูปในตอนที่ 1 ในตอนนี้นะคะเด็กๆจะได้ทำการฝึกหาความยาวรอบรูปสามเหลี่ยมโดยวิธีการก็คือให้เรานำความยาวทุกด้านมารวมกัน โจทย์จะเป็นยังไงนั้นไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ในข้อแรกนะคะ โจทย์ได้กำหนดรูปนะคะ สามเหลี่ยมด้านเท่ามาให้ ซึ่งความยาวแต่ละด้านเนี่ยก็มีค่าเป็น 2.7 นิ้ว ในการหาความยาวรอบรูปนะคะ คุณครูก็จะนำความยาวทุกด้านมารวมกัน คุณครูก็จะนำ 2.7 นะคะ บวกกัน 3 ครั้ง คำนวณออกมาค่าที่ได้ก็มีค่าเป็น 8.1 นิ้วค่ะ ต่อมานะคะ ในข้อที่ 2 โจทย์ได้กำหนดรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่ามาให้ วิธีการหาก็เหมือนกันเลยค่ะ คือนำความยาวทุกด้านมารวมกัน คำนวณออกมาค่าที่ได้ก็มีค่าเป็น 11 เมตร และในข้อสุดท้ายนะคะ โจทย์ได้กำหนดรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมาให้ โดยนะคะมีด้านฐานยาว 6 ฟุตนะคะ แล้วก็ด้านประกอบมุมยอดเนี่ยยาวด้านละ 4 ฟุต เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้ความยาวรอบรูปคุณครูก็จะนำ6บวก4บวก4นะคะคำนวณออกมาค่าที่ได้ก็มีค่าเป็น 14 ฟุตค่ะ ดังนั้นนะคะในการหาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยวิธีการก็คือให้เรานำความยาวทุกด้านมารวมกันและก็จะได้คำตอบเรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่คือทั้งหมดของตอนนี้สำหรับตอนนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ